ฟืบแล้วถอยมาตรงๆครับ หยุดรถก่อนเห็นไหมรถเฉ รถเฉฝั่งไหน รถท้ายไปฝั่งไหน ท้ายไปไม่ท้ายรถเฉไปฝั่งไหน งั้นเราต้องหมุนซ้ายครับหมุนไปฝั่งตรงข้าม หมุนหมุนไหลมาช้าๆรอให้ขนาน รอให้ขนานขนานหรือยัง ขนานแล้วคือรถตรงแล้วถอยตรงๆ สวัสดีครับผมโบพี่ตั้ม tamiya นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนมาดูนะครับน้องคนหนึ่งนะครับหัดขับรถนะครับ น้องเป็นวัยรุ่นนะครับหัดขับรถก็ ประมาณว่า เป็นนิดหน่อยนะครับก็มาเริ่มฝึกขับรถกันนะครับรถน้องเป็นนิสสันคิกนะครับ e-power นะครับก็พาขับนะครับพาขับขึ้นห้างคลิปนี้นะครับพาขับขึ้นห้างแล้วก็ไปถอยจอดเช็ค น้องก่อนนะครับว่า มีประสาทสัมผัสมีปฏิกิริยาในการตอบโต้มากน้อยแค่ไหนนะครับในการขับรถซึ่ง โดยรวมแล้วนะครับน้องมีแต่ว่ายังไม่รู้เทคนิคอะไรเพิ่มเติมนะครับก็พาน้องไปวนนะครับคลิปนี้พาไปวนห้างเทอร์มินอล 21 ที่พัทยานะครับก็พาวนแล้วก็ลอง test ถอยจอดเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งน้องเก่งมากครับน้องทำได้ยอดเยี่ยมมากครับยังไงคลิปนี้นะครับขอกำลังใจให้น้องด้วยนะครับผมใครมาเจอคลิปนี้แล้วชอบนะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์ผมด้วยนะครับทีนี้ไปดูครับว่าน้องเก่งแค่ไหนนะครับไปดูครับก่อนที่จะไปดูครับฝากเพื่อนๆกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับ พร้อมหรือยังครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยครับไป
ลงไปเลย
ลงไปครับลงไปจนสุดแล้วค่อยมาใหม่นะ อันนี้พา น้องมาวนห้างเทอร์มินอล 21 นะครับ พัทยานะครับขับรถมา ฝึกวนห้างกันนะครับ เราวนกันหลายรอบแล้วนะครับวนหลายรอบจนน้องเริ่มได้แล้ว นะครับน้องชื่ออะไรนะ
ชื่อฟูจิค่ะ
น้องฟูจิครับวันนี้พาน้องฟูจิมาวนเลี้ยวขวาวนลงไป นะครับ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ รถไหลไปเรื่อยๆ แล้วคืนไม่จำเป็นต้องคืนหมดนะครับค้างพวงมาลัยไว้รอกระจกมองข้างเลยแล้วหมุนครับ ขาลงนะครับ เท้าส่วนใหญ่เราจะรอที่เบรกนะครับ ถ้าต้องการให้เร็วขึ้นก็ยกเบรกถ้าต้องการให้ช้าลงก็เหยียบเบรก ขาลงเพราะว่ามันจะมีแรงโน้มถ่วงของโลกอยู่นะครับ เราก็แค่คุมรถให้โค้งไปตามทางนะครับ ดูตรงสามเหลี่ยมนะครับขวามือเห็นไหมข้าง กระจกมาข้างเลยแล้วหมุนครับ เรามองตรงสามเหลี่ยมนี้นะ เวลาเลี้ยวลงไป เรา <coughs> จะเห็นทางโค้งเลย <coughs> นะครับโค้งไปปุ๊บเนี่ย แล้วก็มอง แล้วก็จับความรู้สึกให้รถโค้งนะครับจะทำงานอยู่3ส่วนนะครับ มือตาแล้วก็เท้านะครับไล่ลงไปเลยตามอง มือคุมเท้าคุม มือคุมทิศทางของรถ เท้าคุมความเร็วของรถนะครับโค้งตามทางไปครับกระจกมาข้างเลยแล้วหมุนครับ ปึ๊บ คืนมาปึ๊บรอครับรอ เลยแล้วหมุนฟึบมาโค้งไป โค้งตามทางไปเรื่อยๆ ถ้าเราคิดว่าเอาไม่อยู่เราก็แตะเบรก ถ้าเราคิดว่าเอาอยู่เราก็ยกเบรกนะครับขาลงเนี่ยจะง่ายหน่อย ขาขึ้นก็ต้องใช้คันเร่งก็ถ้าใครยังคุมคันเร่งไม่เป็นก็ ยากหน่อยนะครับแต่ขาลงจะง่ายนะครับเท้ารอที่ เบรกแล้วไหลไปอย่างเดียว เริ่มคล่องแล้วครับ เริ่มคล่องเริ่มได้แล้ว ปึ๊บโค้งไป โค้งไป ใช่ แล้วลงไปชั้นหนึ่งนะ คืนก่อนรอกระจกมาข้างเลยแล้วหมุน ฟึบ เยี่ยมครับ คืนนะคล่องแล้วครับเยี่ยมมากๆครับสวย โค้งมา ปึ๊บ ตรงนี้โค้งไปแล้วปึ๊บพอลงไปด้านล่างเราตรงไปนะ คราวนี้เราจะวนขึ้นนะครับ เราตรงไปนะ คืนปึ๊บเราตรงไปครับตรงไป ตรงไปด้านหน้าครับ ด้านหน้ามีรถจอดมีรถถอยเข้าซองทางฝั่งขวามีรถจะออกมา เราชะลอเลยครับ ชะลอก่อนชะลอก่อนไหลไปต่อท้ายคันข้างหน้าครับ แต่ไม่ต้องไปชิดมากไหลประมาณนึงแล้วก็รอดูว่า ถ้าคันข้างหน้าเขายังไม่ขยื่นเราก็รอ ถ้าคันข้างหน้าขยื่นเราก็ไป รอให้เขาออกไปก่อน สนุกไหม สนุก สนุกด้วยอิ่มด้วยวันนี้อิ่ม <laughs> วันนี้เราไปชะลอนะครับชะลอเขาเปิดไฟฉุกเฉินใช่ไหมเขาจะถอยเข้าซอง ฮะปึ๊บ เนี่ยเราเห็นเขาเปิดไฟฉุกเฉินใช่ไหมเราไม่ต้องเปิดเราไม่ได้ถอย
แต่รถข้างหลัง
อ๋อเตือนรถข้างหลังใช่ไหม เขาพ้นรอเขาคือล้อตรงปุ๊บถ้าเขาถอยหลังเราไปครับเขาถอยหลังใช่ไหมเราไปครับทีนี้เราจะขึ้นข้างบนครับ ทีนี้เราจะขึ้นข้างบนวิ่งตรงไปครับด้านหน้าเราจะเลี้ยวขวาขึ้นข้างบน เวลาขึ้นนะครับเท้า อยู่ที่คันเร่งเลย คุมความเร็วไว้อย่าให้เพิ่มอย่าให้ลด ให้ความเร็วคงที่ได้มากที่สุดนะครับชะลอก่อนนะฝั่งขวามีรถมาไหม ฝั่งขวามีรถมาไหมถ้าไม่มีตรงไปครับ เราจะโค้งเหมือนเดิมเหมือนเดิมเลยเลี้ยวโค้งเหมือนปกติแค่เราต้องคุมคันเร่งนะครับให้ ความเร็วคงที่นะครับโค้งไป ฟืบมาน้องคล่องมากเลยครับเลี้ยวขวาตรงนี้นะครับขึ้นวนขึ้นไปบนจนสุดเลยนะครับ โค้งมาครับแล้วคืน คืนงั้นไม่จำเป็นต้องคืนหมดก็ได้ กระจกมองข้างเลย ฟึบหมุน ค่อยๆไปครับ เติมคันเร่งตาม ตามมองตรงสามเหลี่ยม ให้โค้งไปตามทาง สวยงามมากๆครับ โค้งไปครับ เยี่ยมครับ สวยครับ คืนนิดนึงแล้วดึงขวาครับ ดึง โอ้ คล่องมากเลยครับ เยี่ยมครับ สวยครับ เก่งมากครับ ว้าว เลยแล้วหมุนครับ สวย เยี่ยม ต้องเติมคันเร่งเบาๆด้วยนะครับ ถ้าไม่เติมนี่รถมันจะเบียดด้านข้างนะครับ โค้งมาครับ เตรียมตัวเลี้ยวขวานะครับ โค้งมา คืน แต่ไม่จำเป็นต้องคืนหมด ดูหน้ารถเป็นหน้ารถเป็นหลักนะครับ ถ้ารถยังตรงก็ค้างพวงมาลัยไว้ได้เลย ฟืบ <coughs> เราได้ยินเสียงแอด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 ตรงล้อไม่ต้องตกใจนะ เป็นเรื่องปกตินะครับ เป็นเรื่องปกติไม่ต้องนอย เลี้ยวขวาด้านหน้านะครับ ปึ๊บ กระจกมองข้างเลยแล้วหมุน ฟึบฟับ เยี่ยม สวยครับ ยอดเยี่ยมมากๆครับ เก่งครับผม โค้งมา ฟืบ ทยอยคืน สวยครับ สวยครับ ปึ๊บ ยกคันเร่งเบาๆ เตรียมตัวหมุน รถโค้งมาเติมคันเร่งตามเบาๆ ทยอยคืน เตรียมตัวเลี้ยวโค้งด้านหน้าครับผม เลยแล้วหมุน สวยครับ เยี่ยมครับ ว้าว เก่งครับผม โอ้ สุดยอดเลย เยี่ยมมากๆครับ โค้งมา ปึ๊บ ตรงไปนะครับผม ตรงไปครับ เยี่ยมมากๆครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะไปจอดตรงด้านหน้าฝั่งขวามือ มีซองให้เราถอยเข้าซองไหม น่าจะมี เลยไปก่อน ดูซินู่นทางขวามือครับ คันสีขาวเห็นไหม เดี๋ยวเราจะไปสัมภาษณ์น้องแป๊บหนึ่งนะครับ เอาละครับ ซองนี้ครับ ขวามือนี้ครับ มาครับ หยุดรถปึ๊บ ตรงหรือยัง ตรงแล้วหยุดครับ ดูซ้าย มีรถมาไหม ถ้าไม่มี เดินหน้าออกซ้าย หมุนซ้ายให้หมดครับ ตามองกระจกมองข้างฝั่งขวาครับ เห็นป้ายทะเบียนหรือยัง เพราะซองอยู่ฝั่งขวา ต้องมองกระจกมองข้างฝั่งขวา เห็นแล้วคือรถตรงนะ ใส่เกียร์ถอยหลังครับ ฟืบ คือรถตรง คือรถตรง ถอยมา ถอยมา มีช่องว่างใช่ไหม มี แล้วดูครับ ดูเหลืองครับ ดูเหลือง เหลืองกับขาว ถึงหรือยัง เหลืองถึงหรือยัง ถึงแล้วหมุนครับ ถอยมาแล้ว ถอยก่อน ถอยก่อน รถถอยก่อน ให้รถถอยก่อนแล้วค่อยหมุน เดี๋ยวมันจะเบียดขวา ถอยมาเรื่อยๆครับถอยมาเรื่อยๆโค้งมาเรื่อยๆครับโค้งมาเรื่อยๆครับหมุนให้หมดเลยครับหมุนเรื่อยๆจนหมดครับอย่ารีรอครับ ดูฝั่งขวาดูฝั่งซ้ายครับ ฝั่งซ้ายเบียดไหมถ้าไม่เบียดถอยมาเรื่อยๆครับ รอขนานขนานหรือยัง ถ้าขนานแล้วหยุดคือรถตรงฟืบแล้วถอยมาตรงๆครับ หยุดรถก่อนเห็นไหมรถเฉ รถเฉฝั่งไหน รถท้ายไปฝั่งไหน
ฝั่งซ้าย
ท้ายไปไม่ท้ายรถเฉไปฝั่งไหน ดังนั้นเราต้องหมุนซ้ายครับหมุนไปฝั่งตรงข้าม หมุนหมุนไหลมาช้าๆรอให้ขนาน รอให้ขนานขนานหรือยัง ขนานแล้วคือรถตรงแล้วถอยตรงๆ ถอยมาหยุดเมื่อไหร่ครับ
หยุดเมื่อเห็นรถตรงกัน
โอเคถอยมาครับเยี่ยม เยี่ยมมากๆครับจิ๊กจิ๊กจิ๊ก ไม่ต้องจิ๊กก็ได้ เรียบร้อยครับฟึบโอเคทีนี้มาสัมภาษณ์น้องหน่อยนะครับ วันนี้เราขับรถกันมาที่ไหนนะเทอร์มินอล
เทอร์มินอลพัทยา
พัทยาครับน้องขับมาเองนะ
ค่ะ
ครับเพื่อนๆอาจจะไม่รู้นะครับปิดไฟฉุกเฉินก่อน
ได้
น้องขับมาเองครับน้องขับมาเองเลยยาวๆเลยนะครับผมพาแซงด้วยพาแซงเลนเปลี่ยนเลนสนุกไหมเปลี่ยนเลน
ก็หัวใจเกือบวาย
<laughs> น้องถามตอนแรกถามน้องว่าความเร็วน้องวิ่งได้เท่าไหร่เคยวิ่งสูงสุด
80
80ตอนวิ่งมาครับเชื่อไหมครับเพื่อนๆครับน้องวิ่งเท่าไหร่ครับ
100กว่า110
110แน่ใจ
แน่ใจหนูคิดว่าอย่างนั้นนะ
แน่ใจ <laughs> น้องวิ่ง120ครับ หัวใจแทบวายตอนแรกผมทักน้องลดคันเร่งเลยนะ ตกใจครับไม่เคยวิ่งเร็วขนาดนี้แต่พอสักพักหนึ่งก็วิ่ง110 120นะแต่ว่าอยู่ในความดูแลของผมนะครับผมเช็คให้ตลอดด้านหน้าด้านข้างด้านหลัง ไม่ได้ปล่อยให้วิ่งเฉยๆนะครับอันนี้ก็พาน้องมาวนก้นหอยก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าน่าจะเป็นการถอยเข้าซองเดี๋ยวไปดูกันว่า จะทำได้ไหมนะครับแต่คลิปนี้ยอดเยี่ยมมากๆครับโอเค ถามนิดนึง
ค่ะ
เรียนกับครูตั้มสนุกไหม
ก็สนุกค่ะ
ครูตั้มดุไหม
ไม่ดุค่ะ
ไม่ดุนะครับสมมติว่า5ดาวนี้ให้เต็มเท่าไหร่
หนูเหรอ ก็ 4.5
4.5 เลย ว้าวทำไมยัง 4.5
ก็
หัก5คะแนนนี่หัก5ค่าอะไร
หนูยังมีความรู้สึกว่าตัวหนูยังตกใจอยู่
หนูยังตกใจอยู่ อ๋อ
<laughs> ก็ยังมีข้อผิดพลาดบ้างบางที
ก็ยังมีข้อผิดพลาดก็ธรรมดาเป็นมือใหม่ก็คนขับก็ต้องมีข้อต่อให้เป็นคนขับรถเก๋งก็มีข้อผิดพลาดบ้างก็เป็นเรื่องปกติ <laughs> แต่ว่าโอเควันนี้โอเคนะใช้ได้นะครับน้องตื่นเต้นนิดนึงนะไม่เคยออกมาไกลขนาดนี้มาก่อนเคยไปไกลสุดเท่าไหร่
ไกลที่สุดก็น่าจะบางแสน
อ๋อบางแสนนะครับเพราะว่าน้องอยู่แถวๆนี้นะน้องอยู่แถวๆชลบุรีนะครับวันนี้ผมมาสอนที่ชลบุรีพัทยา ไปไกลสุดบางแสนแต่วันนี้พามาพัทยาแล้วขับมาเองเลยผมนั่งอยู่ข้างๆนะครับก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้กดไลค์ผมด้วยนะครับผมกดไลค์ให้น้องด้วยนะครับผมขอบคุณครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับในการขับรถขึ้นห้างลงห้างนะครับ อันนี้ต้องฝึกเลยนะครับ ใครเพื่อนๆคนไหนเนี่ยขับพอเป็นประมาณหนึ่งก็จะเริ่มมีความกลัวว่า ห้างมันน่ากลัวไม่กล้าขับ กลัวรถไปครูดนะครับ หลักๆเลยนะครับในการควบคุมรถนะครับ ในการควบคุมรถนะ เวลาขึ้นขับวนก้นหอยเนี่ยนะครับ ตามองมือคุมพวงมาลัยเท้าคุมคันเร่งนะครับ ขาขึ้นเท้าคุมคันเร่ง ขาลงเท้าคุมที่เบรกครับ แค่นี้เองครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆมือใหม่ไปช้าๆไปเรื่อยๆก่อนนะครับ ไปเรื่อยๆ การขับขึ้นเนี่ยมันจะยากกว่าขับลงนะครับ ขับลงมันจะง่ายหน่อย ขับขึ้นเนี่ยมันต้องเตรียมคันเร่ง ยังไงถ้าเพื่อนๆก่อนที่จะไปเนี่ยลองฝึกการคุมคันเร่งให้คล่องๆก่อนนะครับ ลองเลี้ยงคันเร่งให้คล่องๆก่อนนะครับ พอขึ้นห้างมันจะง่ายเลยนะครับขอบคุณเพื่อนๆนะครับที่มาดูกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครดูคลิปนี้แล้วชอบฝากเพื่อนๆกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดปุ่มกระดิ่งด้วยนะครับ ก็จะเป็นการแจ้งเตือนนะครับ เมื่อมีคลิปใหม่ๆเข้ามาเพื่อนก็จะได้ไม่พลาดทริคเด็ดๆครับดีๆครับส่วนเพื่อนๆคนไหนนะครับอยากเรียนกับพี่ตั้มครับพี่ตั้มขาติดต่อพี่ตั้มได้ยังไงคะอยากเรียนกับพี่ตั้มดูหลายคลิปแล้วได้เวลาเรียนของหนูแล้วค่ะหนูอยากติดต่อนะครับเพื่อนๆสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับด้านล่างนี้ใต้คลิปนี้นะครับจะมีคำอธิบาย ก็จะมีรายละเอียดนะครับมีเบอร์โทรกับ ID Line อยู่ใต้คลิปนี้นะครับเพื่อนๆสามารถแอดไลน์และเข้ามาคุยรายละเอียดกันได้เลยนะครับส่วนเพื่อนๆคนไหนมีปัญหาคาใจมีปัญหาสอบถามนะครับสามารถไปพูดคุยกันใน Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่งงใครที่มีปัญหาใครที่ไม่เข้าใจส่วนไหนนะครับหรือใครที่เรียนแล้วนะครับ สามารถเข้ามาจอยได้เลยนะครับไป บอก ประสบการณ์น้องๆมือใหม่นะครับคนที่เรียนกับผมแล้วคนที่ขับคล่องแล้ว สามารถจอยเข้ามาด้วยก็ได้นะครับ ไปบอกน้องๆมือใหม่ว่าต้องทำอย่างนี้นะเคยประสบอย่างนี้มาวิธีแก้แบบนี้นะครับ ก็สามารถจอยเข้ามาได้เลยนะครับลิงก์ Facebook อยู่ด้านล่างนี้ครับเป็น Facebook กลุ่มนะครับกดปุ๊บก็จะเจอหน้าปกแบบนี้ครับเมื่อเจอหน้าปกแบบนี้ก็สามารถกดปุ่มจอยหรือปุ่มเข้าร่วมได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับส่วนคลิปนี้ต้องไปแล้วนะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ อย่าลืมเปิดไฟเลี้ยวกันนะครับไปครับเจอกันคลิปหน้าครับบาย